แม่ทักไปมันนั่นได้อ่านอยู่ดิว่า
อ๋ออย่าปากมาเลย สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยยังวะ สวัสดีครับ FC ครับ มื้อนี้เฮากับว่าพบว่าพ้อกันบรรยากาศช่วงเช้าๆของมื้อหวยออกครับมื้อนี้วันที่16สิงหาคม2565ครับ มื้อนี้ก็สิขออนุญาตสรุปตัวเลข ทุกสำนักนะครับให้พ่อพี่น้อง FC ได้มีโอกาสเอาไปเป็นแนวทางกันช่วงเช้านะครับหลังจากประมาณจัก2 โมงกว่าหรือ3 โมงนี่ก็สิมี เลขวงในบ่ว่าสิเป็นสายเกาหลีแล้วก็ วงในบ่าย 2แล้วก็ที่ตามมาอีกนะครับเมื่อนี้ก็กระทา ติดตามกันต่อไปว่าในส่วนของตัวเลขวงในเนี่ย มีสายใดเข้ามาแน่สำหรับมื้อนี้ละมื้อเข้มข้นวันต่อไป ตอนนี้เฮาการมาสรุปตัวเลขก่อนนะครับซึ่งอันดับแรกๆเลยนี่นะครับก็จะเอาเลขหลายตัวมานำเสนอสักวันผมเพราะว่าผมมั่นใจว่าในส่วนของตัวเลขพระธุดงค์012ชุดเต็มเนี่ย น่าจะมาแน่วันต่อไปอันนี้คือ ความมั่นใจของผม แต่ว่าสิมาบ่มาเขาก็สิรู้ผลปุระ4 โมงแลง ในส่วนชุดเต็มของพระธุดงค์012งวดวันที่16สิงหาคม2565 สูตรเต็ม ชุดเต็มพระธุดงค์012นะครับให้เลข3ตัวมา4หางด้วยกันนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย537เป็นชุดแรกนะครับแล้วก็273ชุดที่2แล้วก็538แล้วก็548ซึ่งชุดเน้นก็สิเน้นไปที่537ครับพ่อพี่น้องครับ บานนี้ก็จะเป็นในส่วน3ตัวนะครับบน จับชุดมากก็คือ70 72 73 76 78เน้นไปที่73ครับ ชุดติด7เนาะชุดติด8ก็ที่มี80 83 85 86แล้วก็84มีอยู่10ชุดด้วยกัน บัดนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลขล่างวันต่อ เลขล่างก็จะเป็น30 31 35 36 38ชุดติด3นะครับชุดติด5ก็จะมี57 50 51 52 54ใน ส่วนล่างยังบ่มีตัวเน้นนะครับปล่อยตองวดมากเป็นทั้ง4ชุดเต็ม แล้วก็ ในส่วนชุดบนเน้นมาตั้งแต่ตองวดบุละครับ573ตั้งแต่ตองวดเลยนะครับ สองตัวก็เน้นไปที่73ครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งในส่วนของ มาช็อตที่2มาเพิ่นก็สิมามีตัวคัดตัวเน้นมาให้ครับ ต่อมานะครับก็มาเป็นชุดเน้นเพิ่นแล้วบาดนี้ชุดเน้นก็สิคัดมาหางเดียวก็ยังเป็นตัวเลขตัวเน้นตัวเก่านะครับในชุดบนก็เน้นมา573นะครับ ตัวเน้น2ตัวตัดออกมาก็เป็น73 58 74 71นะครับเน้นไปที่73นะครับในชุดล่างก็มี30 36 38และก็ตัวกัน40ซึ่งสิสังเกตเห็นได้ว่างวดที่แล้วเข้าชุด กันนะครับเข้าชุดกันเข้าตัวกันทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ บนกับเข้ากันล่างกับเข้ากัน จากนั้นแล้วก็ล่องเอาไปพินิจพิจารณาแต่ว่าชุดเต็มยาทิมนะครับเอามาเทียบกันมากตัวใดก็จัดไปนะครับเอามาเทียบกันเบิ้งเอามาวิเคราะห์ใส่กันเบิ้ง ว่าชุดเต็มมาจังไหนแด้ ซึ่งตัวเลขเพิ่นกับเข้ามาหลายงวดแล้วในส่วนพระธุดงค์012เข้ามาเดี๋ยวงวดต่อไปนี่จะเป็นงวดที่17เลยได้ป่ะเนี่ย16 17 17งวดแล้วถ้าเขา ในมือนี่นะครับ เดี๋ยวกะจีมาเบิ่งกันอีกนะครับ กะสิมีในส่วนของตัวเลขพระธุดงค์012นี่กะสิมี เป็นเลขสายในเพิ่นมานะครับเลขสายในเพิ่นได้มา3งวดแล้ว พระเจ้าถือกันเป็นล้านนะครับในส่วน ตัวเลขชุดนี้นะครับงวดนี้สิเป็นจังไดก็มาลุ้นกัน เพราะว่า เพิ่นก็ได้กันงวดวันหนึงนี่คันแม่นบ่ จ่ายเครื่องในกรณีจังไดนี่ก็โอ้ ได้หลายอยู่เด้ครับ ได้เพิ่นก็ สิได้กันเป็นล้านคือเก่าล่ะเอาก็มาตามต่อนะครับในงวดของ งวดนี้นะครับ ว่าสิเป็นจังไดเอา คลิปนี้ก็สิเว้าในส่วนของพระธุดงค์012หลายเนี่ยเพราะว่าเลขเพิ่นมาหลายสายนะครับแต่ว่าตัวเลขคำนวณเพิ่นน่ะก็คือนั่นล่ะชุดเต็ม บัดนี้ในส่วนเลขรับกองฉลากสายพระธุดงค์012นะครับเพิ่นก็ให้มา คงที่นะครับ ในส่วนของเลขคำนวณแต่ว่าเลขวงในนี่ได้มา547บาทใกล้เคียงกันมากนะครับ547เลขคำนวณได้537แต่ว่าเลขวงในได้547ซึ่งไม่จับคู่เรียบร้อยนะครับจับคู่กันมาก มาให้01กับ03เป็นเลข2ตัวนะครับ ซึ่งเพิ่นคาดว่าจะเป็นเลขล่างว่าซั่น ในส่วน ล่าสุดเลยบาดนี้ล่าสุดของวงในของเพิ่นเพิ่นก็มีสายรายงานของเพิ่นมาล่ะ ก็ได้มา15กับ25ทั้งเบิดวงในก็มีซ้ำนี่นะครับในส่วนของพระธุดงค์012บัดนี้ก็ไปค่ายอื่นกันต่อครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวสิผมสิเว้าสู่ฟังสู่ค่ายนะคลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อย เอาปูสารคามซะก่อนเนาะเอา ในส่วนของปูสารคามนะครับ ก็ มีตามนี้นะครับ เพิ่นให้วิ่งวิ่งหา ดับ3หน่วยบนว่าสั่น จับคู่ให้750แล้วก็มี03กับ61นะครับซึ่ง06แสนก็มา999ว่าสั่น06แสนเลขในตารางก็มีอยู่4 9 7แล้วก็6 8 5ในส่วนจับคู่เลขในตารางก็มี5 9 7แล้วก็8 5ครับ อันนี้เป็นเลขพุทธจอมปลวก ที่วัดพระธุดงค์012วันที่16สิงหาคม2565กา มีผู้ใดไปแนมเห็นนะครับได้เห็น423ว่าซั่น ผมก็จะเปิดไปต่อเนื่องนะครับ เลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นในส่วนของเลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งบน8นะครับอันนี้คือต่องวดวิ่งล่าง0จับคู่มี8 6 6 4 4 8นะครับอันนี้คือต่องวดเพิ่น อันนี้ในส่วนของเลขนิมิตฝันของพระธุดงค์012ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจชัดเจนว่าเลขมันเป็นเลขฝันและก็เป็นเลขคำนวณนะครับเลขคำนวณนี่สีหลายตัวเนี่ยจักหน่อยก็คือเป็นชุดเต็มชุดเน้นมาแต่ว่าอันนี้คือเป็นเลขนิมิตของเพิ่นเลขฝันเพิ่น เลขฝันก็มี871 891แล้วก็91 81กับ71ครับให้ว่าเลขติดหนึ่งทุกตัวนะครับในส่วนของพระธุดงค์012มาในต่อมานะครับ ก็จะเป็นเลขอาจารย์สมหวังบัน เลขอาจารย์สมหวังมี ไฮมา144แล้วก็42แล้วก็490นะครับเลขอาจารย์สมหวังเนาะ ผู้เพิ่นไป อหย่างล่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปเข้าพรรษานำพระอะนะเพิ่นไปปนไปปฏิบัติอยู่หันไปเดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ในวัดพระธุดงค์012หัน ต่อมาครับเป็นเลขพ่อกระนวลครับ นี่เจ้านี่น่าจับตามองมากครับตัวเลขยังไม่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเช้าก็มีโอกาสได้เว้าได้คุย มีโอกาสได้เว้าได้จากับเพิ่น นะครับเพิ่นบอกว่า เลขที่ได้เนี่ยก็คือ35ตัวนี้คือ35นะครับ ตัวเน้นนี่คือ35เลย นะครับคัน40สีมาคือสีมาลางล่าสุดเพิ่นฝันว่ามีคนเอา เหล้ากับเนื้อมาให้เพิ่นก็เลือกสิรับประทานเนื้อรับประทานเหล้าว่าซั่นเพิ่นเลือกว่าสิกินเหล้าแต่ว่าเหล้านะเอามาให้ลังนึง เหล้าเอามาให้หนึ่งลัง นะครับซึ่งกสิตั้งข้อสังเกตว่าเหล้าหนึ่งลังเนี่ยเป็นเหล้าขาวแต่ว่าเป็นเหล้า40ดีกรีหรือจะเป็นเหล้า35ดีกรีไม่ระบุนะครับ เรามันมีทั้ง35ดีกรีแล้วก็มีทั้ง40ดีกรี แต่ว่าบัดนี้ เราลังเราขวดน้อยเป็นเราขวดน้อยลังหนึ่งหั่นน่ะ ลังหนึ่งหั่นเป็น มัน มีจักขวดต้องเบิ่งกันนะครับลังหนึ่งน่ะมีเหล้าจักขวด ซึ่งเหล้าขวดเล็กนี่สิมี24ขวดนะตามที่ผม เคยไปสอบไปถามเบิ่งเราลังหนึ่งน่ะมี24ขวดเราขวดน้อย นะครับกับพี่นิพพิจารณาแล้วแต่ผู้ใดที่ แก้ ความฝันเพิ่นจังไดนะครับแต่ว่าเพิ่นเน้นมาแล้วว่า35เป็นบน40น่าจะเป็นล่างเพิ่นวางสั่นแต่ว่าในส่วนขันผู้ใดมักซื้อเลข3ตัวเก่า4มาใส่ ต่อไปก็เป็นเลขซัปเปอร์เอครับซัปเปอร์เอให้มา25ครับ เลข3ตัวจับคู่ให้ก็มี5 7 4แล้วก็29ครับซัปเปอร์เอ
274
274นะครับ274กับ25แล้วก็29เลขสัปเหร่อเอกครับ เลขรับสายในนะครับเลขรับสายในอีกสายหนึ่งที่ให้มานะครับ กาให้มาหา3กับ2หาครับมีเลข2หางเท่านี้ สายในสายนี้ก็น่าจับตามองนะครับ ส่วนวิ่งอีกสายหนึ่งนะอันนี้คนละสายนะครับนี่นะอันนี้สายจับคู่อันนี้สายวิ่ง สายวิ่งให้มา8ล่อง7ครับสายในเด้อสายในพ่อพี่น้องสายใน เอา บานี้ก็ เลขพระธุดงค์012ก็ผ่านไปบานี้มีอาจารย์ ที่เพิ่น เป็นเจ้าอาวาสนะครับอยู่วัดพระธุดงค์012นะครับเพิ่นก็บอกว่า ปู่พญานาคมาบอกเพิ่น74ตัวเดียวโคโล นะพญานาค บอกเพิ่นตัวเดียวโคโลคือ74นะครับ7447ในส่วนของเลขปู่เกียรตินาคนะครับผมตั้งฉายาให้เพิ่นว่าปู่เกียรตินาค เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่หั่นล่ะ ซึ่งเพิ่นก็ได้นิมิตว่าปู่มาให้โชคให้ชัยเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นบอกว่าให้74ซึ่งเป็นงวดแรกของเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องเด้อให้เลขหางเดียว74 ต่อไปเลขตีผีบอกครับงวดนี้ครับ เลขตีผีบอก เลขตีผีบอกนี่ก็มีให้มาบนมีอยู่สองหาง <coughs> ก็ให้มา018กับ518นะครับแล้วก็ตัดคู่2ตัวให้ก็มี18กับ16ครับ อันนี้เลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ยายนางจับคู่เรียบร้อยหลังจากวิ่งบนวิ่ง8มานะครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดเน้นแล้วนะครับให้มา485กับ164ครับ เลข2ตัวก็มี64 68 69 85ส่วนดาลางกับเด่น6ร่องหนึ่งนะครับแต่ว่าจับคู่ลางก็มี51แล้วก็16กับ18นะครับกันกับกันไปที่44วันนี้มาเป็นเลขเสี้ยนน้อยหลักสิบเด้อพ่อพี่น้องเด้อเสี้ยนน้อยหลักสิบให้เลขมาสองหางเท่านั้น นะครับให้เลขสองหางก็คือ83กับ03แล้วก็ให้3มาเป็นหลักร้อยพร้อมครับให้3มาเป็นหลักร้อยด้วยนะครับ หลักหน่วยตัวนี้3ให้เป็นหลักหน่วยโทษนะครับเด้อให้3มาเป็นหลักหน่วยเขียนมนไหลมันก็อ่านว่าออกคือกัน ให้3มาเป็นหลักหน่วยนะครับขอโทษนะครับ บนให้83ให้03ซึ่งให้3มาเป็นหลักหน่วย นี่ครับ มันนี่ก็ ปูผ้าขาว ปูผ้าขาวว่าซั่น ปูผ้าขาวให้มากสิล่ะครับผมบ่มีรายละเอียดที่เว้าสู่ฟังในส่วนปูผ้าขาวเนาะ ผม บ่ได้ทายถ้ำกะแคปจอไปโหลดกับปูผ้าขาว ให้มากสิล่ะครับ8156 51 85กับ685ว่าซั่น บาดนี้ในส่วนของเลขมีน้องมีคินบาดนี้อ้าว น้องมีคินนะครับให้มากกับ40กับ951ซึ่งก็เป็นเลขจับบักหลอดเด้อพ่อพี่น้องเด้อเลขจับบักหลอด ในส่วนของ2564เนี่ยก็คือเลขพ่อเพิ่นฝันว่าลูก ตกน้ำเสียชีวิตว่าซั่น เนี่ยน้องก็อายุ1 ปี 4 เดือน นะครับอาจจะเป็น14บ่หรือจังไดกับพินิจพิจารณา นะครับส่วนพ.ศ.เกิดก็2564เลขน้องจับบักหลอดก็คือ951แล้วก็40 ปู่วัดป่าอุดรนะครับอันนี้คือที่ บ่ได้สรุปให้พ่อพี่น้องฟังดอกเนาะเพราะว่าเลขปู่วัดป่าอุดรมันมีความเคลื่อนไหวตลอด เพราะฉะนั้นก็เบิ่งคลิปล่าสุดโลดครับพ่อพี่น้องครับเบิ่งคลิปล่าสุดเมื่อเช้านี่ผมไปมาตั้งแต่ตี 4เลย ไปเอาตัวเลขเพิ่นมาพ่อพี่น้องก็ไปตามเบิ่งคลิปโลด ว่าเพิ่นได้ตัวใดแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นก่อนที่ผมสิไปล่าสุดนี่ก็เพิ่นให้เลขชุดนี้มา ครับเบิ่งเอาครับ อันนี้คือเลขปู่เฒ่าครับพ่อพี่น้องครับเลขปู่เฒ่า ปู่เฒ่าที่เพิ่น เดินทางมาหาปู่วัดป่าอุดรนั่นล่ะ เป็นเลขปู่เฒ่าอันนี้ก็ได้พ่อพี่น้องก็ลองเอาไปพินิจพิจารณาซึ่งเลขปู่เฒ่านี่เป็นเลขคำนวณบ่เหรอเลขคำนวณนี่เนาะเลขปู่เฒ่าแม่นบ่
เลขฝัน
ไม่เลขฝันบ่โอ้เลขปู่เฒ่าเป็นเลขฝัน ก็มี714 678 798แล้วก็51กับ16เพิ่นเข้าจังหวัดละ
เอามาสามงวด
โอ้เลขปู่เฒ่ากับเขามา3งวดแล้วเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เลขได้น้อยเลขฝัน
มานี่ก็มาเบิ่งเลขปู่ล่องหนครับพ่อพี่น้องครับปู่ล่องหนนี่ก็น่าสนใจงวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างปู่ล่องหน นะครับเพิ่นก็ให้มาเพิ่นสงสัยว่าเลขสี่หามมาสั่นก็เลยตีเป็น515ความฝันเพิ่นฝันว่าเข็มแท่งแขนเจ้าของเอามือเจ้าของนี่ใส่เข็มแท่งแขนเจ้าของ เพิ่นก็ให้มา515 517 1517แล้วก็ล่างให้11แล้วก็21แล้วก็24 27ครับ บัดนี้ก็มาเบิ่ง เซียนน้อยพารวยนะครับ เซียนน้อยพารวยนี่ เซียนน้อยพารวยนี่ให้เด่นมากก็คือ2กับ5ครับ เด่น10นะครับ2กับ5ส่วนหลักหน่วย ให้มา1 8 5 2 4นะครับจับคู่เบ็ดเสร็จแล้วก็จะได้เลข10คู่ มี2 1 2 8 2 5 2 2 2 4มี5 1 5 8 5 5 5 2 5 4ครับ เซียนน้อยพารวยนะครับ อันนี้ร่างทรงปูดำครับ ร่างทรงปูดำก็ให้เลขหลักมามี5มี7มี0มี3นะครับเลข4ตัวที่เพิ่นเอามาวงใส่กันนี่ก็มี3มี2มี5มี8เพิ่นก็เน้นไปวงที่3 5 8นะครับซึ่งจับคู่กับมี9 7 7 1น่าสิเป็นล่างว่าซั่นเพิ่นว่า บัดนี้ก็มาเบิ่งปู่หายตัว ปู่หายตัวกับปู่ล่องหนบ่คือกันเด้อพ่อพี่น้องเด้อ คนละรูปนะครับ อันนี้เป็นปู่หายตัว ที่เว้าผ่านไปคือปู่ล่องหน ปู่หายตัวได้มา 70 90 91 40 ครับ อันนี้คือเลขอาจารย์สมหวังล่าสุดนะครับ ล่าสุด ล่าสุดเลย 490 7181 78 42 กับ 47 ครับ เลขที่ผีบอก นี่เลขที่ผีบอกเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เลขที่ผีบอกล่าสุดก็คือนี่แหละครับผม ที่ผีบอกมีสองช็อตนะครับพ่อพี่น้องครับ อันนี้คือน้องใจบุญหยิบนะครับ น้องใจบุญให้โชคนะครับ ก็หยิบบักหลอดนะครับ ก็ได้ 029 35 กับ 25 ครับ น้องใจบุญเนาะ น้องใจบุญกับลูกชายผมนี่แหละครับ นี่ให้โชคก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง นี่ก็เป็นในส่วนของตัวเลขน้องแฝดครับ น้องแฝดได้ 882 แล้วก็ 45 ครับ น้องแฝดเนาะ เอา เบิดแล้วตัวบาดนี้ก็ได้เนาะ เบิดละ ปู่วัดป่าอุดรนี่ เบิดแล้วครับ เบิดแล้ว เบิดเท่านี้เด้อ พ่อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเด้อ เรียบร้อยครับ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เป็นแนวทางเบิ่งนะครับ มื้อนี้มื้อเลขออก ถ้าเทียบมีโอกาสมีโชคมีชัยนะครับ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางให้พินิจพิจารณาดีๆ ใช้สติก่อนจะลงทุนนะครับ ชอบสำนักใด มักสำนักใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะครับ คันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อพ่อพี่น้องครับ หลังจาก 4 โมงไปแล้ว สำนักใดเข้าเฮาก็สิมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง ว่าสำนักใดเข้าเฮาก็สิตามต่อ เอาตัวเลขมาฝากต้อนพ่อพี่น้องคือเก่าเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดี